ไปกราบสมเด็จสังฆราชจะไม่โกนคิ้วท่านจ้องมองไม่เห็นเลย พระไทยสมัยก่อนก็ไม่โกนคิ้วนะสมัยพระนเรศวรมหาราชไปชนะ ไปชนะสงครามแล้วก็ถ้าเป็นพระไทยต้องโกนคิ้วต้องกฎระเบียบตั้งแต่นคร สมัยอยุธยามาคนไทยเราก็เลยโกนคิ้วเออแต่พระอินเดียพระภูฏานพระพม่าเขาไม่โกนคิ้วสมเด็จพระสังฆราชเจ้าจ้องดูใหญ่เลยเป็นพระพม่า เลยไม่เป็นพระพม่าครึ่งหนึ่งไทยครึ่งหนึ่งโอนเป็นภูฏานด้วยถึงว่าเมื่อกี้กับหลวงพี่เม้งหลวงพี่เราไม่ต้องแบ่งขนาดพุทธพุทธเรายังทะเลาะกันไม่ต้องมุสลิมไม่ต้องว่าฮินดูไม่ต้องว่าคริสต์อ่ะครูบาบุญชุ่มเนี่ยไปเข้าโบสถ์ฮินดูมาแล้วนะไปเข้าโบสถ์คริสต์ก็ไปเข้ามาแล้วอังกฤษไปเข้าถึงโบสถ์อะไรโบสถ์มุสลิมอ่ะโบสถ์มุสลิมก็ไปโปรดเขาเขายังเอาอาหารมาเลี้ยงเราอีกมุสลิมเราต้องเข้าเข้าได้ทุกภาษาลมหายใจเราร่วมกันในโลกอย่าแบ่งพรรคอย่าแบ่งพวกอย่าแบ่งว่าไทยใต้ไทยเหนืออย่าแบ่งว่าพระไปแบ่งกันเลยสีนู่นสีนี่หลวงพ่อไม่มีพระจีวรผมสีนี่ต้องเอามีมาโปะอีก หลวงพ่อนี่เป็นโบราณนะเนี่ยเป็นผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายโบราณของเขาสีเขาเป็นอย่างนี้สีข้างนอกจะไปติดชาวบ้านฆราวาสบางทีบารมีสูงเลยพระเอกนะความโลภเขาไม่มีพระพระสงฆ์บางทีสะสมกิเลสอ่ะเขามาถวายเยอะๆเก็บไว้เก็บไว้ยัดใส่ถุงไปเรื่อยๆพูดเลยละละกิเลสนะโยมนะพระไม่ยอมละ ไม่ยอมปล่อยไม่ยอมวางปล่อยวางนะไม่ยอมปล่อยวางพระสงฆ์ไม่หาหนักกว่าชาวบ้านนะเวลาตกนรกตกลึกกว่าชาวบ้าน อวิจีอ่ะรู้ไหมจริงๆไม่ใช่พูดเล่นโกหกชาวบ้านเราไม่ได้เป็นอะไรปาราชิกไงธรรมะเนี่ยไม่ใช่ง่ายมันลึกซึ้งไง